ค่ะ มื้อนี้สิตำเมี่ยงสู่กินนะคะ ตำเมี่ยงข่าตะไคร้ นี่ค่ะ วัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งของตำเมี่ยงก็คือถั่วค่ะ ถั่วคั่วเอง ตำเองค่ะ ค่ะ แล้วก็มีมะขามเปียกนะคะ เวลาตำเมี่ยงก็ต้องใส่ให้มันเปรี้ยวๆ จั่งสิได้ตัดกันเนาะ แซ่บๆ ค่ะ อันนี้เป็นตำพริกกับตะไคร้ใส่กันค่ะ เพื่อที่จะตำข่า ที่นี่ก็ตำถั่วใส่กันค่ะ ตำถั่ว ตำไปเรื่อยๆ จนถั่วละเอียด เป็นตาแซ่บแท้ ถั่วใหม่ๆ ค่ะ คั่วเอง คั่วเอง ตำเอง อร่อย แซ่บเลียมือ ใส่บ่ พอแล้ว
จ้า จ้า
จะแซ่บแท้ค่ะ นี่ก็เป็นข่าที่หั่น เฮาหั่นไว้ แล้วก็จะเอาไปตำโขลกใส่กันนะคะ นี่ อันนี้เป็นสูตรตำเมี่ยง ปกติอยู่กาฬสินธุ์เขาเคยกินตำเมี่ยง เมี่ยงนาคู เมี่ยงเขาวงเนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นตำเมี่ยง เมี่ยงยางตลาดค่ะ ตำเมี่ยงยางตลาด ผู้ใดสนใจก็สั่งได้ค่ะ ชุดละ 30 บาท สั่งมาในคอมเมนต์แก๊งซ่ากาฬสินธุ์เลยค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ส่งให้เลยค่ะ ใส่น้ำตาล น้ำตาลก็เป็นน้ำตาลปี๊บค่ะ โขลกใส่กันเลย นี่ โขลกไปเรื่อยๆ อู้ย หอม หอม หอม
หอมปลาร้า
ตอนนี้ใส่ปลาแดกลงไปค่ะ กับผงชูรส กับน้ำตาล กับอิหยังเกาะ กับมะขามเปียก เอาน้ำลงไปก่อน เมื่อกี้น้ำปลาแดก มาที่นี่เบิ่งค่ะ เบิ่ง นี่ ยั่วๆ ยั่วๆ นี่ จื่อบ่บาดนี้ ตำปลาแดก อันนี้คือสูตรตำเมี่ยงยางตลาดค่ะ แซ่บค่ะ เพิ่นตำขายอยู่ยางตลาด แต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่ไกลก็สั่งได้ค่ะ เดี๋ยวจะจัดส่งให้ ส่งเคอรี่ไปก็บ่บูดค่ะ ตำเมี่ยงมันบ่บูดง่าย ซีมต่อไปเป็นขั้นตอนของการซีม
ปลาใส่กัน ใส่น้ำปลาลืมน้ำปลา
ปาด ตำเมี่ยงยั่วๆค่ะ
โอไหม โอไหม
แซ่บเวอร์
ใส่ปลาแดกบ่
ใส่ปลาแดกอีกจักหน่อยแซ่บแล้ว แต่ว่าก็แซ่บแล้ว นี่เป็นการเพิ่มปลาแดกแซ่บปลาร้านัวนะคะ คนอีสาน
ปลาแดกก็เฮ็ดเอง
ปลาแดกก็เฮ็ดเอง คนอีสานขาดบ่ได้คือปลาแดกค่ะ สนใจสั่งได้นะคะ
อืม
ซิมนำแหน่
อร่อยเหาะ
แซ่บแซ่บแซ่บอร่อยเหาะพะนะ แซ่บเวอร์
ชื่อร้านอะไรนี่
เบิ่งเสียงมัน
ร้านแก้มร้านยายกี้บอกแก้มจ้า
โคกก็แซ่บแล้ว นี่จ้าตำแล้วจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้ย น้ำลายไหล น้ำลายไหลตำเขาเอิ้นตำเมี่ยงยางตลาดยั่วๆจ้า อันนี้เป็นเครื่องเคียงที่ หาได้นำบ้านเฮาซะก่อนผักปลอดสารพิษค่ะ แล้วก็กำลังสิไปหั่นมะนาวนะคะ กินกับเปรี้ยวๆนะคะ มีใบชะพู บ้านเฮาเอิ้นใบผักอีเลิศค่ะ แล้วก็มีใบบักยม เนาะ มันจะตัดกันกับเมี่ยง อ่ะ มากินเมี่ยงนำกันจ้า จ้า นี่เด้อจ้า หลังจากที่เราตำเมี่ยงแล้วแล้ว มีใบ เครื่องเคียงเนาะค่ะ ใบผักอีเลิศกับ
หนาวสุก
ใบ
ไปแล้ว
มะยม ใบบักยมบ้านเรานะคะ
สุกนะ
แล้วก็เอาอัน นี้มันจะตัดกัน นี่ใบเขาเอิ้นหยังเกาะบักนาวบักนาว
มะพร้าว โอ้ย
บักนาวบักนาว นี่ป๊าด สุดยอดสุดยอด ยั่วๆจ้า
นี่เด้อจ้าผักอีเลิศจ้า แล้วก็ใบบักยุ่ม ตามด้วยมะนาวนิดนึง แล้วก็เมี่ยงนะคะ แซ่บบักคัก แบบนี้นะคะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาเข้าปากเลยค่ะ